เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมวิดิทัศน์ทางไกล เรื่องไฟป่าและหมอกควันค่ะ ณ ห้องประชุมชั้นสองที่ว่าการอำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด สั่งการให้นายฉลองเขียวนันใจเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมประชุมวิดิทัศน์ทางไกล เรื่องไฟป่าและหมอกควัน โดยนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดมอบหมายให้ นายกิติคุณใจวงศ์ปลัดอำเภอกลุ่มงานความมั่นคง เป็นประธานในส่วนของอำเภอแม่สอด และมีเกษตรอำเภอแม่สอด ป่าไม้เจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง ในที่ประชุมได้กล่าวถึงการแสดงจุดความร้อนฮอตสปอตจากดาวเทียมแยกเป็นรายอำเภอของจังหวัดตาก แบ่งตามประเภทการใช้ที่ดินภายในพื้นที่อำเภอแม่สอด พบจุดความร้อนในป่าอนุรักษ์จำนวน ห้าร้อยห้าสิบสาม จุด ป่าสงวนแห่งชาติ สองร้อยเก้าสิบสี่ จุด เขตสปก เจ็ดสิบเอ็ด จุด พื้นที่การเกษตร ยี่สิบเก้า จุด พื้นที่ริมทางหลวง สาม จุด ชุมชนและอื่นๆ อีก สามสิบ จุด ผลโดยรวมทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบ จุดด้วยกัน